สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft กันอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เซิร์ฟ lifeboat เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้ก็ ลองเล่นอันนี้ดูนะคะ เพราะว่าไม่เคยเล่นอันนี้ โอเค ใส่รหัสแป๊บหนึ่งนะ โอเคค่ะ ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอบแล้วเราก็ โอ้ย หนึ่งนะ ขอเลื่อน แล้วเราก็จะไปลุยกันเลย คือ ไม่ได้เล่น Minecraft บ่อยเลยแค่เล่นเวลาอัดคลิปนะคะ Fighting Games อ้าว มาไม่ทันน่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เราก็ ทำการเข้าเซิร์ฟใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอะไรที่ไม่ชอบมาก แบบเข้าเซิร์ฟไม่ทันอะคืออะไร โอ้ย ถ้าแบบขอเดินแบบนี้แล้วกัน คือมันดีสำหรับตัวเรา โอเค เล่นเกม เย้ อันนี้ทันนะ ใครตรงข้ามเรามองไม่เห็นเลย ใครเป็นใคร มันมาแล้วอ่ะ คือเราต้องไปฆ่ามันนะ ดู มันมองเราไม่ดีอะ คือต้องทำให้มันตกหลุมไปจะหมดคู่ต่อสู้มันอะไรที่แบบว่า perfect สอง เล่นทีไรมือชาทุกทีเลย อุ้ย อย่ามาทำเป็นย่อตัวตอนนี้
เธอ ไง
อีนี่ อย่านะ เป็นอะไรที่ ลงไป yes โอ้ อะไรที่เยี่ยมมาก แป๊บเอาไว้ตรงนี้แหละ คือแบบดีดีของดีมาก ไม่ได้สุดนี้จากไหนรู้ไหม ตอนที่เล่นเซิร์ฟครั้งแรก รู้ไหมเพราะอะไร เราก็ตกหลุมแบบมันนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็เอาหมวก นี่ ดาบนะคะ กว่าผู้ต่อสู้ทางด้านอื่นมันจะมานะคะ ก็คงอีกนาน แล้วก็ ชิวๆค่ะ แต่ถ้ามันมาตอนนี้นี่เออเลย อันนี้ดีกว่า เสื้อกางเกงยังไม่มีนะคะ ถ้ามีจะดีที่สุด ก็ไปเอากล่องของขวัญทางฝั่งเรานะคะ
เธอเมื่อกี้เพื่อจะเลยเธออีก12 ล้านใช่ไหมไพ่มาแป๊บเดียวเหลือจะแซงได้อีก3 ล้านโอ้โหโอ้ยตอนนี้เธอได้สถิติไก่แล้ว ไพ่ดีโคตรอ่ะ
ใช่
ให้ครั้งหนึ่งให้ครั้งหนึ่ง10 ล้าน
<laughs> ถ่ายวิดีโอดู
ชื่อ
จะทำอะไรดีล่ะคะ โอ้ย อันที่เสียวที่สุดคือการต
ไอ้
กหลุม เสียวมาก ฝั่งนั้นใช่ปะ เอ้ย มีคนเข้าไปในนั้นได้แล้วอะ เข้าไปได้ไงอะเจ๋งไปปะอายเจ๋งไปไหมอะ มันมีสี่มุมปะกล่องของขวัญอะ เฮ้ย เสียว เป็นอะไรที่เสียวตกมาก ขอร้องละ อีคิเบอร์ เคย แกทำเคยฉัน โอ้ย พูดผิดเลย แกเคยทำฉันตาย เออ ต้องอย่างงี้ มาเคยแกทำอะไรเนี่ยฮะ
อยากรู้สึกอยากเปิดร้านเลย
อ้าย ตรงนั้นเราอันนี้ยังนะ ตึ๊ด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 เย้อันนี้ ว้าว perfect น่าจะครบ4ด้านแล้วนะคะ ต่อไปก็ต่อทำการเอาบล็อก เออ คือ ขอร้องเลยนะอย่ามาจ้องเรา อุ๊ย อันนี้มันจ้องเราอยู่ปะเนี่ย อุ๊ย god อย่าเลย เรากลัวแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่มันทีมกันปะเนี่ย ดูดิ ไม่ฆ่ากันเลยอะ ลุมเราเลย
ก็ทีมเหมือนที่เราเคยเล่นนั่นแหละ
จะไม่มีการหยุดคลิปเด็ดขาด มันรู้ตัวหรือยัง หรือมันกำลังจะฆ่ากัน ขอร้องอย่ามัน ขอให้มันอย่าทีมนะจ๊ะ
อะไรไม่รู้
อุ้ยมันมีไดมอนด์
รู้แค่นี้ว่า
อันนี้ด้วยอะ ดาบไดมอนด์อะ น่ะ คิวบายกาบิ 09KK มันไม่รู้ตัวใช่ไหม
แต่ที่รู้ต้องดังล่า
อุ้ย ฉันเสียว ตอนนี้หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ
ติดกับตาไม่ไป
เฮ้ย ไอ ได้โปรด อย่าตก อย่าตก มัน อยู่ ไหน หัวใจ มัน ตุบตับ โคตรของ โอ้ย ตกใจหมด อย่านะ ไม่ทำเป็นชักกระเดวอีก ทำตามมันบ้าง
อันไหน ไอ้ที่กดลึกๆๆเงยขึ้นเงยลงปะ
เฮ้ย เธอมือเย็นแล้วเนี่ย มันโชว์ดาบอ่ะ ขอร้องนะ
มันโชว์ดาบใส่เธอเหรอ ตอแหลมากคิดว่าเธอไอ้ตบที่แตกเลยควายว้าย เขามักชนเลย
มันมา เธอ
มันต่อหินมาปะ
ไม่ใช่มันวิ่งมาหาเพื่อน
แล้วมันวิ่งจากไหนมา ถ้าเกิดมันจะวิ่งมาเธอทุบไอ้นี่เลย ดินที่มันเดินเพื่อเคยมีคนกำลังจะมาฆ่าเพื่อนอะ ไม่รู้ว่าจะฆ่าหรือว่ามาอะไรแต่เหมือนจะเข้ามาหาเพื่อนแต่งงแล้วก็ไม่รีบมาสักที
เฮ้ยมันกำลังเปลี่ยนเสื้อ
เพื่อนก็เลยไปตัดสินใจ
เธอทันไหมเธอทันไหมทำไมกดไม่ได้
ทุบบล็อก บล็อกเสร็จทำให้มันต้องตาย
มันมาแล้วลาก่อนเพื่อนๆ
ไม่รู้ว่า
แบตก็จะหมดอย่านะเรา
มันจะเสียใจไหมไม่รู้ว่ามันจะมาเป็นทีมหรือเปล่าแต่เพื่อนนำไปฆ่ามันโอ้โหเพิ่งนึกได้ก็วันเนี้ย
เฮ้ยนายดีมาก เฮ้ยมันให้เพื่อนอะ เดี๋ยวเพื่อน ว่าแทงก่อน
นั่นแหละอาจจะมีคนอยากเป็นทีมด้วยแต่ตอนนั้นเพื่อนไม่รู้ว่ามันจะเป็นทีมหรือเปล่าแล้วเพื่อนก็ไปฆ่ามันนะ <laughs> ฆ่ามันในการทุบบล็อกให้มันตกลงไปไม่รู้ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันจะมาจริงที่ไหนมันก็จะต้องรีบเดินแล้วก็มาฆ่าใช่ไหมแต่นี่มันไม่เดินมาฆ่า
เฮ้ยนายดีมากอะ
<laughs> แต่อันนี้มันไม่เดินมาฆ่าคือเธอเข้าใจปะ
นาย นายดีมากเลยอะ
คือมันไม่เดินมาฆ่าแล้วมันก็แบบ
นายดีจริงๆเลยอะ
นะเพื่อนก็ว่ามันจะขอเป็นทีมแน่เลยเสียใจ
นายเป็นคนที่แบบดีมากอะคือแบบโอ้ รู้ไหมเนี่ยหัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับ
ถ้าเกิดมันรู้ว่า ถ้าเกิดมันจะมาเป็นทีมทำไมมันไม่บอกตั้งแต่แรกว่ามันจะเป็นยาวๆๆเดินมาแต่ถ้าเกิดมันจะมามันก็ต้อง
ทำอะไรอะนาย
ถ้าเกิดมันจะมาเล่นเล่นรำทำเพลงได้ปกติเนาะอย่าเครียดกันมาก
What เฮ้ย มันยังมีผู้ต่อสู้อีกอะ
นะจ๊ะไม่ต้องเครียดเนาะเนาะ
มันยังมีผู้ต่อสู้อีกคือ
โอ้
อะไร
เลิศ
เราคิดว่ามันหมดแล้ว เดี๋ยวบอกมันว่า I will help you I will help you เนี่ยค่อยตายแล้วไม่เจ็บใจหน่อย คนแบบนี้ถ้าตายแล้วไม่เจ็บใจเลย I will help you thanks
เธอไม่แค่รู้
for อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วขวานมันเรียกอะไร R X X ป่ะ
อะไร ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะเดินไปตามมันดีกว่า
แต่ฉันไม่รู้อะไรเลย
มันชื่ออะไรเหรอเฮ้ยมีนี่ด้วย นายรอเราด้วยนะ
เลยสถิติใหม่แล้ว เธอไม่งงเธอเล่นยังไงไม่ได้เนี่ยฮะเล่นง่ายจะตายคะแนนก็ได้เยอะด้วย ได้คะแนนน้อยได้ไงวะ
อ่านว่าไงเนี่ยฮะเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะคะ
ได้147 ล้านนะ
เฮ้ยนายเก่งมากอะเมื่อกี้นายแบบทำให้ผู้ต่อสู้ไอ้คนเมื่อกี้มันตกหลุมอะคือเรายอมตายเพื่อนายเราจะไม่
เธอฉันตีมือตัวเองเลยนะ ตีนิ้วที่ไปกดมัน
เดี๋ยวบอกมันดีกว่าว่า I will die ขี้เกียจเล่นละ
อ้าวไอวิวได้ฉันจะตายเพื่ออะไรอย่าขี้เกียจเล่นดิ
ต่อ ทำไมอะ
ไม่สู้เป็นเพื่อนมันจะทิ้งมันอ่ะมันอุตส่าห์ให้อะไรเธอหลายอย่างแล้วเธอมาทำอย่างเงี้ยมันทำให้มันโดดเดี่ยวเยอะได้เยอะเท่าแรงมัน
เดี๋ยวให้ มันชื่ออะไรอะเผื่อมันพิมพ์มาหาเพื่อน
ว่า
G
what your name
G can you have เออ ขอไลน์มัน Do you have line
Do you have ID line
Do you have line
ID
อ้าว
ฮะ
มันบอกว่า
แล้วเมื่อกี้ใครรีบหาตัวดิ
โห อีนี่แหละมันฆ่าฉัน เออ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บใจเท่าไหร่
ใช่เหรอคนนี้เป็นคนฆ่าเธอตัวที่เป็นเพื่อนด้วยนะ
อืม
ใช่เหรอ
อืม แต่ไม่เพื่อนได้สามคน เอ้ย ไม่รู้เลย นี่ลาไปก่อน โอ้โห 10 นาทีเลยจ้ะ